ปัตตเยปัตตเยเทนะอุ้ยออสตินน่าจะชอบเลยถ้าเหมือนรูปถือตีจุยอากงนะฮะ เจ๊ยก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  เพื่อมาตามรอย ฉากหนึ่งของเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ดูข้างหน้าสิคะ ลมแรงแรง อ๋อชื่อแม่
นี่นะคะเรากำลังจะเดิน
คุ้มมากค่ะคุ้มมากเลยค่ะ ค่ะตอนนี้หมาม้าก็มาถึงสกอตแลนด์นะอยู่ที่เมืองกลาสโกว์นะข้างหลังหมาม้าคือ Kelvingrove Museum ค่ะแต่ตอนนี้น่าจะใกล้ปิดแล้วนะดีใจมากเลยได้มาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตค่ะทั้งสองท่านนะคะ นี่เลยค่ะแก้มกับ โทโต้ค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอะไรนะคะมหาวิทยาลัยนะโทษ
University of Glasgow ค่ะ
University
Of
of Glasgow โอ้ยรอดแล้วค่ะรอดแล้วค่ะอันนี้
Glasgow Museum อะไรคะ Kelvin Group Museum
Kelvingrove Museum ค่ะ เข้าชมฟรีด้วยนะคะเป็น
ใช่
museum ที่สร้างมาประมาณ800ปีแล้วก็มีภาพประมาณ 8,000 100 100 ปีค่ะขอโทษนะคะ ก็ขอให้อัลฟาเทวดาเจ้าขาพรุ่งนี้ก็เปิด ฟ้าเปิดนะคะอย่ามีฝนตกเลยนะคะให้ดิฉันไปเที่ยวเมืองอื่นก่อนอะไรนะคะ ค่ะข้างหลังหมาม้านั่นนะคะบนยอดนั่นเลยค่ะเหมือนปราสาทนะคะเขาเรียกว่ามหาวิทยาลัย University เอาใหม่ ตั้งชื่อมหาวิทยาลัยตามท่านลอร์ด เคลวิงนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือแม่น้ำเคลวิงค่ะรู้แล้วท่านลอร์ดเคลวิง เป็นผู้คิดค้นองศาเคลวิงนะคะแล้วก็เลยสร้างมหาวิทยาลัยตามท่านชื่อท่านลอร์ดเลยค่ะ
ชื่อแม่น้ำ
อ๋อชื่อแม่น้ำ
เอาเป็นว่าท่านผู้ชมทั้งหลาย อย่าฟังข้อมูล เอาบรรยากาศเพียงพอ
ก็กำลังจะพาไปเดินรอบๆมหาวิทยาลัยนะคะดูสิคะทางขึ้นมันชันมากเลยแต่ว่า แล้วฉันยังแข็งแรงอยู่เพราะว่าฉันไปเปลี่ยนข้อเข่ามาสองข้าง เอ้ยแต่จริงๆแล้วเปลี่ยนแล้วชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะมันทำให้เที่ยวได้อีกเยอะเลยเนี่ยตามมาเลยดีกว่า ค่ะก็จะเดินกลับที่พักใช่ไหมคะก็เจอ ไม่รู้ว่าเรียกงานอะไรนะงานเหมือนงานวัดอะค่ะแต่ว่าดูสิคะดูบันจี้จัมป์ไหมอันนี้เขาเรียกบันจี้จัมป์ป่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่รู้เรียกอะไรอ่ะ <laughs> นี่ ดูสิคะ เกี่ยวเป็ดให้ได้
ตักไข่
โอ้แพงไหมวะ ลองเกี่ยวดูไหมใครอยากเล่นไหม วันนี้วันที่2นะหม่าม้าก็พามาดูปราสาทที่อยู่บนเขานะ กลางทางเดินเลยอาริมบะนะคะ โอเคค่ะ ตามหม่าม้าไป
คือก็จะบอกฉันพูด
ตอนนี้นะหม่าม้าก็พามาที่ทางขึ้นปราสาทแล้วนะคะ ชื่อว่า The Royal Mile นะคะ ความยาวมันเป็นไมล์เลยค่ะ ก็ตามฉันขึ้นมาเลยนะคะบนนี้เลยค่ะ
นี่นะดูนะผอมไหมผอมไหม
ผอมเพรียวเลยค่ะ ขายาวเลยค่ะ
นี่ skinny skinner แล้วก็อันนี้นี่นี่มาดูอันนี้ อันนี้เป็นกระจกอ้วน
โอ้ตายละ อ้วนเตี้ยเลยค่ะ
George, great. Let's give him a big cheer, guys. Come on. He did a lot. He came down.
ค่ะ ตอนนี้หม่าม้าก็อยู่ตรงข้ามในตรงที่ป้ายสีแดงๆนะ Elephant House ตรงนั้นนะคะซึ่งที่ J.K. Rowling นะคะที่แต่งหนังสือเรื่อง Harry Potter ค่ะ เคยมานั่งทานกาแฟ แต่ตอนนี้โดนไฟไหม้ไปแล้วเลยเปลี่ยนเป็น Elephant House นี่เลยค่ะ ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะคะเอดินบะระนะคะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เข้าฟรีด้วยค่ะ ก็ตามเข้ามาดูดีกว่าว่ามันมีอะไรข้างใน แล้วก็หลบฝนด้วยค่ะ วันนี้แบบ ฝนตก เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ เออ โอ้โห มันคืออะไรนะที่นี่เขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าหม่าม้าว่า
อันนี้มันเป็น
เหมือนรูป
ไม่เป็น
ตี่จุยเอียกงนะคะ ตี่จุยเอียกง <laughs> ตี่จุยเอียมาที่บ้านเรา
มันเป็นหมากรุก
อ๋อหมากรุกเหรอตายแล้ว เออ แต่ว่ามันคล้ายๆ ตี่จุยเอีย ตี่จุยเอียที่บ้านเลย
ไม่ใช่
ตู้นี้นะคะ จะเป็นดาบยาวมากเลยนะคะสำหรับนักรบชาว Scotland เนี่ยค่ะ ดูสิ ยาวมาก เกือบเมตรหนึ่งได้เนาะ โอเคค่ะ ใช่ มีการทำเงินนะคะ ด้วยประทับตานี่ค่ะ ในตู้นี้
เป็นเหรียญในแต่ละยุค
เป็นเหรียญของแต่ละยุคสมัย เป็นอาวุธนะคะ เริ่มมีปืนแล้ว อันนี้ก็นี่เลยค่ะ ปืน คือเหมือนหลุมศพนะคะ ของ Mary Queen นะคะ เป็นราชินีที่ถูกส่งไปแต่งงานกับแฮร์รี่คิงของกษัตริย์ของประเทศอังกฤษ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ใหญ่มากเลยนะ เมื่อกี้ก็อยู่ในยุคเก่านะคะ นี่ยุคสมัยใหม่นะ นวัตกรรมใหม่แล้ว เนี่ยดูรถสิคะ นี่ ยิ่งสมัยใหม่ขึ้นเลย อันนี้เขาทำอะไรอ่ะ เนี่ยค่ะ ข้างบนคือเครื่องบินนะคะ นี่นวัตกรรมใหม่ของเขานี่ เลยเดี๋ยวดูอีกห้องหนึ่งดีกว่า โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย นี่ไปดูแฟชั่นหน่อยค่ะ ว่าสมัยก่อนเป็นยังไง รูปร่างเล็กมากเลยสมัยก่อน มันจะต้องเก็บแบบว่าให้มีเอวขอดเห็นไหม คอดเอว <laughs> พองๆออกมาแบบนี้ไงเหมือนซุ้มไก่อะ <laughs> ซุ้มไก่ เอวขอดเห็นไหมเนี่ยเหมือนซุ้มไก่อะ <laughs> ซุ้มไก่เนี่ยค่ะก็จะมีโครงเหล็กเพื่อที่จะให้กระโปรงเนี่ยค่ะกางออกมาแบบนี้ นี่เลยค่ะ วิธีทำสมัยก่อน โอ้โหตู้ของแต่ละประเทศชนเผ่านะคะ อันนี้แอฟริกา
ไม่ใช่อเมริกาค่ะ
อเมริกาใต้
อเมริกาเฉย
อเมริกาค่ะ อุ้ย อันนี้คือของจริงเนาะ สตาฟไว้ป่ะ เหรอ ไม่เอาดีกว่า อย่าไปจับเลย
ไม่ใช่อันนี้
อ๋อ จับ มาเที่ยวที่ดูฟรีเนี่ยข้อสำคัญเลยนะคะ ถ้ามาเที่ยว Scotland ก็อย่าลืมมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ museum แห่งนี้เนี่ยหลบฝนเข้ามานี่คือสัตว์จริงๆนะคะเขาสตาฟไว้นะ ก็คือเขาเสียชีวิตไปแล้ว แล้วก็สตาฟไว้ให้เข้ามาชมได้เลยอันนี้ค่ะหม่าม้าไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเดียวมันเสืออะค่ะเสือแมวนะคะเคยเห็นอยู่ที่ตอนนั้นกาญจนบุรีอ่ะมันมาแอบกินขนมหม้อแกงฉันซื้อขนมหม้อแกงไว้ข้างหน้ามันเอาไปกินนี่ค่ะเสือแมวอุ้ยออสตินน่าจะชอบเลยถ้าออสตินมามีจระเข้ด้วยฉันน่ะคือออสตินค่ะหลานออสตินอุ้ยอันนี้ไงที่บอกว่าเขาให้มาเข้ามาเล่นใช่ไหม
มาทำคอนเทนต์มาไปยืนเร็วอ่ะ
มาน้ำหนักเขาชิมแปนซีอ่ะ
เจี๊ยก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 
นี่เธอถ่ายหน้าหมามาเหรอ
เออ
ไม่ลอยลอย
น่ารักนะชิมแปนซี ไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวโดนปรับค่าที่จอดรถอยากแนะนำว่าต้องควรมาแต่เช้านะคะแล้วอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะไม่ร้อนด้วยฟรีค่ะอยากแนะนำเลย
ก็คือเป็นน้องหมามีสัญลักษณ์อยู่ตรงถนนเส้นนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
สมแล้วค่ะที่คุ้มแล้วที่ฉันไปเสียค่าเปลี่ยนข่าวมา2ข้างนะคะเกือบ 400,000 บาทก็ขึ้นไปเลยค่ะหายใจแทบไม่ทันเลยค่ะ
วิวสวยคุ้มนะคะ
<sighs> คุ้มมากค่ะคุ้มมากเลยค่ะ อายุยืนขึ้นเลยค่ะโอเค
เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราผ่านความลำบากมามากมาย เราได้พบเจอกับวิวที่สวยที่สุด
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Glencoe Glen แปลว่า
เกลน
Glen แปลว่าภูเขานะคะ ตอนข้างหลังฉันก็คืออำเภอสามพี่น้องไม่ใช่ค่ะ Three Sisters ค่ะ ดูเสื้อที่ฉันสิคะ เมื่อกี้ก็ฝนตกแต่ฉันไม่ลงเพราะพวกนี้มีคนลื่นลื่นปูดลงไปดีว่าฉันไม่ลง <laughs> ดีมากเลย แต่ว่าฉันไม่เอาดีกว่า ฉันกลัวว่ามันจะทัวบัวเกินไป
ทัวบัวแปลว่าอะไรคะแปลว่า
แปลว่า มันโอ้โหลำบากลำบนเกินไป
อ๋อ
นี่นะคะเรากำลัง มาตามรอยแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ ก็คือเป็นเส้นทาง Griffinian Viaduct Trail นะคะ
อากาศดีแต่อุตส่าห์ตื่นตั้งแต่ 5:30 นะคะ กว่าจะออกมาจากที่พักก็ 9 โมงเช้า แต่มันไม่ไกลจากที่พักนะคะ เพื่อมาตามรอย ฉากหนึ่งของเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ดูข้างหน้าสิคะ บรรยากาศดีมาก มีไอความเย็นมาขึ้นมา
เป็นฉากหนึ่งจะเป็นยังไง
ก็คือแฮร์รี่พอตเตอร์นั่งรถไฟมา คืนนี้นะคะจะต้องพักที่นี่2 คืนนะคะ ตรงแถวนี้เขาเรียกว่า Isle of Skye นะคะ แปลว่า ท้องฟ้า เกาะแห่งท้องฟ้า แล้วก็พักบ้านชื่อ เชียร่านะคะ เหมือนตู้คอนเทนเนอร์เลยจะเรียก <laughs> คาราวานนะคะ อากาศหนาวมากเลย นี่เลยค่ะ โอ้โห มันก็มีห้องรับแขกอยู่ แล้วก็มีห้องครัวด้วย ตรงนี้ก็จะมีฮีตเตอร์นะคะ อยู่ตรงนี้มีระเบียง มีโต๊ะอาหารนะคะ แล้วก็ตามมาชมเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตู้เย็นก็มี ครัวโชเนี่ยกำลังจะทำตำเส้นพวงมากิน <laughs> แบกมาจากกรุงเทพนะคะ นี่นะคะ ห้องนี้ก็มีโถส้วมแล้วก็โซนแห้งโซนเปียกนะคะ ตู้อาบน้ำ ตามมาดูห้องนอนสิก๊อกก๊อกก๊อกคนห้องนี้มีคนอยู่ไหม โอ้โห
อย่างมาม่าลองจำลองนอน
ถ้า ฉันนอนเนี่ยฉันจะตกเตียงไหมเนี่ย โอ้โห นี่เลยค่ะ นอนได้อยู่ค่ะ โอเคค่ะ ขอแวะชมหน่อยนะคะ ห้องนี้เตียง เมื่อกี้เตียงคู่นี่เตียงเดี่ยวก็นอนได้2คนนะ โอเคนะ มันมีแค่3ห้องนอนได้6คน เหลือฉัน2คน ฉันก็จะต้องไปนอนโรงแรมในเมือง <laughs> โอเคค่ะ ขอ ช่วยเขาทำ อาหารนะคะ หรือว่ายืนให้กำลังใจ <laughs> เดี๋ยวจะเลือกดู โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ เรา ตรงนี้มันเป็นจุดเช็คอินนะคะ คนก็จะมาถ่ายรูปแต่วิวสวยมากนะ แล้วก็โชคดีมากเลยวันนี้ฟ้าเปิดเนี่ยเห็นท้องฟ้ายังมีสีฟ้าฟ้าจริงๆแล้วมาที่ Scotland หลายวัน ก็มีฝนตกทุกวันเลยเนี่ยค่ะ แล้วตรงนั้นนะเป็นแผ่นดินหลักนะคะ ดูมองไกลๆตรงนู้นนะคะ ของประเทศ Scotland นะคะ ฉันจะบอกให้นะ พูดถูกไม่ใช่คุณนายใบหอกแล้วดูช่องฉันนี่ลุ้นว่ามันพูดผิดอีกแล้ว เก็บวิวเก็บวิวไปค่ะ
จริงเหรอเสียเงินปะ
ตอนนี้มันกี่องศาคะที่นี่ ตอนนี้จะ6 โมงเย็นของที่นี่แล้วนะคะ ดูสวยมาก วันนี้ฟ้าเป็นใจ โอ้โห สดชื่นค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงที่เรายืนอยู่นี่นะคะ ก็สรุปนะคะ คือ เขา จะพายเรือมาตก ปลาแซลมอนนะคะ แล้วบางทีอวนน่ะมันก็ลากแมวน้ำขึ้นมาด้วย โรงแรมที่หม่าม้านอนเขาเรียกว่า พรอที แถวพรอทีเนี่ยค่ะ ตอนนั้นยังไม่มีถนน เวลาการที่จะมาบนเกาะนี้จะต้องนั่งเรืออย่างเดียว นี่เลยค่ะ
จบแล้วเหรอ
นี่ค่ะ กำลังพามาจุดชมน้ำตกใกล้ๆนะคะ ดูสิคะมันมีหลาย ชั้นเลยเนี่ยไหลลงมาเจ็ดสาวน้อยป่ะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะ นี่เห็นไหมฮะ ไหลลงมา เมื่อกี้เราถ่ายมุมไกลใช่ไหมฮะ ค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ Port T นะคะ ตรงข้ามโรงแรมที่ดิฉันพัก2คืน เป็นท่าเรือค่ะ แล้วก็จะมีตึกสวยๆนะคะ ตรงนี้เขาก็เลยมาเก็บภาพ นะคะ เก็บภาพตึกนี่เลยค่ะ
ลมอย่างแรง นี่นะคะเรากำลังจะเดินไปที่ Fairy Pool นะคะ เป็นอีกหนึ่งในแลนด์มาร์คในเกาะ Isle of Skye นะคะ ไปเลย
ตากแดด ตากลม ลมหนาวด้วย ลมแรงมากอ่ะ อยากบอกว่าลมแรงมาก ลมแรงแรง ลมแรงขั้น10บอกว่า Fairy Pool แปลว่าบ่อ
บ่อน้ำ
นางฟ้า
อ่า
ค่ะ ตอนนี้ก็ขอนั่งพักก่อนนะ จะขึ้นไป เขาเรียกว่า Fairy Pool สระน้ำนางฟ้านะคะ บ่อน้ำนางฟ้า
เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อย โอ้โห สูงเหมือนกันนะเนี่ย จากลานจอดรถไกลๆนู่นน่ะ เนี่ยแพลมไปหน่อยน่ะ นี่จับภาพนู่นน่ะ นี่เลยค่ะ นั่งพักค่ะ รอคณะกำลังขึ้นไปข้างบนดีกว่าป่ะ เอาแล้ว น้องหมามันก็เห่าแล้วป่ะป่ะ เฮ้ย ข้างหลังหมาม้านั่นนะคะ คือปราสาทนะคะ Eilean Donan Castle นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ จริงๆแล้วมันจะมีน้ำขึ้นมาเนี่ยข้างตรงนั้นเลย
ที่ถ่ายหนังด้วยใช่ไหมที่นี่
แล้วก็ที่นี่นะคะก็ มีหนังหลายเรื่องเลยนะ ภาพยนตร์หลายเรื่องนะคะ มาถ่ายทำที่นี่ เช่นเจมส์บอนด์หนังเจมส์บอนด์ด้วยนะคะ นี่หมาม้า คิดว่าหมาม้าคงไม่ซื้อตั๋วเข้าไปมัน500กว่าบาท แล้วก็อยากจะเมื่อกี้อยากจะบอกต่อว่ามันสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 นะคะ โดยชนเผ่าไวกิ้ง นี่เลยค่ะ คือทะเลสาบสามที่มารวมกัน
สาม มารวมกัน
อ่า
ใช่แล้วก็เป็นจุดเช็คอินแลนด์มาร์กนะคะ
เป็นหนึ่งสกอตแลนด์
ที่คนมาถ่ายรูปเยอะที่สุดตรงนี้เลยค่ะ ข้างหลังหมาม้านี่นะคะ โอเคค่ะ <laughs> เนี่ยข้างหลังต้องเสียเงินเข้าไป แต่ว่าเหลือครึ่งชั่วโมงกะจะเข้าไปซะหน่อย ไอ้แต่อันนี้เรื่องจริงนะ เรื่องจริงมันสวยกว่าเมื่อกี้นี้อ่ะ ดิฉันก็เลยอยากจะลงแต่เสียใจนะคะ ปิดแล้วค่ะ
ทำไมน่าเสียใจ
เหลือ 25 นาที
จะดู
อะไรนะ
อปัตเตเยปัตติเทเทนะ
อ๋อนี่มันเธอแล้ว เอาปัจจัยเยปัจจัยเยเทนะ
ขายฝรั่งกันนะ
ก็ขอปิด EP นี้มันเที่ยวมาหลายที่แล้วเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะ ท่านใดติดตามช่องคุณนายใบห่อนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ